จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า หวัดดีจ้าพี่น้องจ๋า <coughs> เจ๊สุพาอยากมาแล้วจ้า นี่ วันนี้นึกอยากกินขนมจีน ปากพาอยากกินขนมจีนจ้าวันนี้ ซื้อมาจ้า วันนี้ไปตลาดมา ซื้อมาจ้ะ อันนี้ก็ทอดมันปลากราย แตง มะระ แล้วก็มีต้นหอมผักชี โหระพา อันนี้ก็สายบัวเหมือนเดิม เจอทีไรซื้อทุกครั้ง อุดหนุนคนแก่จ้ะ สงสารจ้ะ มาจ้า มากินด้วยกันจ้า นี่จ้ะ <coughs> ชื่นใจจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ออมก็แอม <laughs> คนแก่ <laughs> แก่แล้วก็แอมเหมือนคนแก่แล้วเนี่ย คงไม่ย้อนกลับไปสาวแล้วล่ะ <coughs> กินด้วยกันจ้ะ นี่นึกอยาก ปากพาอยากเลยนะพี่น้องจ๋า อยากกินขนมจีน ซื้อจ้ะ วันนี้ซื้อจ้ะ นี่จ้ะ จัดเลย อยากกินแล้วก็ <coughs> ก็ออมก็แอมเหมือนคนแก่เนาะ เป็นหวัดเนี่ยเนาะ แก่แล้วจริงๆนะพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ว่าเป็นเหมือนคนแก่ แก่แล้วจริงๆ คนเรา 50 ไปแล้วเนี่ย แก่แล้ว <laughs> ไม่สาวแล้ว <laughs> นี่จ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้เขามีตลาดนัดที่ตลาดก็เลยไปเจอขนมจีนใหม่ๆ สดๆ แป้งหมัก อย่างที่เจ๊บอกถ้าซื้อมาเก็บไว้แล้วมันจะเป็นแบบแฉะๆ เส้นมันจะไม่เหนียว ไม่อะไร ไม่อร่อยอะเนาะ พูดง่ายๆ แต่วันนี้ซื้อมาแล้วก็จัดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มันต้องอย่างนี้จ้ะ เนี่ย มันถึงจะโอเค ถ้าเละๆ ถ้ามันใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันไม่โอเคเลย <laughs> มันมีกลิ่นด้วย ไม่อร่อย อย่างนี้ใหม่ๆ สดๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ อร่อยจ้ะ อย่างนี้ ชิมน้ำยาสิ อร่อยจริงเว้ยพี่น้องจ๋า อร่อยจริง เจ้านี้จำไว้เลย เพิ่งเคยซื้อแกมากินครั้งแรกเนี่ย จำไว้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยจริงจ้ะ นี่จ้ะ <coughs> ขอโทษนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มากินด้วยกันจ้ะ โอเค เจ้านี้โอเค เราก็จำไว้เลยว่าเจ้าไหนอร่อยแล้วก็โอเค แล้วก็ใช้ได้แล้วก็ซื้อเลย นี่จ้ะ มันต้องอย่างนี้จ้ะ มันถึงจะชัวร์ มันถึงจะโอเค <laughs> โอ้โห สุดยอด พี่น้องจ๋า สุดยอดจ้ะพี่น้อง อันนี้แครอทจ้ะเนี่ย <coughs> มันแบบก็ออมก็ออมพี่น้องเนาะ สุดยอด โอเค เจ้านี้อร่อยใช้ได้ ชื่นใจ <laughs> ใช้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าเจ้านี้ โอเค อร่อย มากินด้วยกันจ้า เพิ่งซื้อเขามากินครั้งแรกเจ้านี้เนี่ยเพิ่งไปเจอ เราก็ เออ ลองสิ ดูเขาทำหน้าอร่อยดี วันนี้ก็โอเคจริงๆจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำยากะทิ <laughs> น้ำยากะทิจ้ะ นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้า นี่จ้ะ <coughs> อร่อยสุดยอดจ้ะ ส่วนมากถ้าจะไปเดินตลาดน่ะ <coughs> ชอบซื้อผักของคนแก่ ที่เขาเอามาขายตามบ้านเราอะ สงสารเนาะ <laughs> คนของคนแก่น่ารัก ยังอุตส่าห์นั่งขายผักอย่างเงี้ย ชอบซื้อแบบนั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อร่อยจริงจ้ะ หมด ปกติไม่เคยหมดจาน <laughs> นี่ทอดมันปลากรายจ้ะ วันนี้หมดจริงอร่อยจริงจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ปกติ ไม่หมด <laughs> จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะจ้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วยจ้าจ้าสวัสดีจ้า